เละเทะอยู่ขนาดนี้ อาตมาบอกนักเรียนตรงๆนะว่าอาตมา เป็นครูมาก่อนนะ เรียนก็เรียนครูด้วย จบมาทางครูเรียนมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ นะ แล้วก็เคยสอนมาก่อน สอนนักเรียนมาตั้งหลายปี สอนเลยระดับมัธยมด้วย นะระดับอาชีวะ คือสอนโรงเรียนกรมไปรษณีย์นะ เด็กโตละ จนเบื่อ มาบวชนี่ก็ไม่ได้อยากจะคิดมาเป็นครูเลยนะ แต่มาไม่สอนเด็กมาตั้งหลายปีนะเพิ่งจะมาสอนเอาเมื่อไม่กี่ปีนี่เองตอนมา อยู่ปฐมโศกที่จริงอยู่ปฐมโศกมาตั้งหลายปีแล้ว10-20 ปีไปทำแต่เรื่องเกษตร ไปอบรมแต่ผู้ใหญ่หนักไปทางด้านนั้น เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องเกษตรเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ย สอนให้คนหมดหนี้หมดสินมาโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่นะ จนได้รับรางวัลจนไม่มีตู้จะใส่แล้วเนี่ยนะเป็นทั้งครูภูมิปัญญาไทยเป็นปราชญ์ชาวบ้านเป็นปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน นะเป็นผู้ส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ดีเด่นเขียนได้เป็นหน้าเลย นะรางวัลที่อาตมาได้รับที่ไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ ช่วยเหลือเกษตรกร ไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเกือบ20 ปี ตอนหลังเห็นว่าสุขภาพเราไม่ดีอายุก็มากแล้ว เลยต้อง ถอนออกนะ มาทำงานด้านการศึกษาบ้าง นะ มาอ่านหนังสือทบทวนความรู้ตอนนี้อาตมาก็มีเวลามากขึ้น นะคณะครูก็เลยมาขอให้อาตมาช่วยสอนนะอบรม สมณะก็ให้มาขอร้องให้ไปช่วยอบรม นะช่วงก่อนฉันบ้าง วันนี้ก็ ก็ถูกนิมนต์ให้มาเทศเนี่ยนะทำวัดเช้าเดี๋ยวก่อนฉันจะต้องเจออาตมาอีกนะ ก่อนฉันอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะเล่านิทานชาดกให้ฟัง แต่ดูเนี่ยไหมนักเรียนอาตมารู้สึกเด็กใหม่นี่ตั้งใจฟังกันดีมากเลยนะ ดีอันนี้อาตมาต้องขอบใจ นักเรียนทุกคน ทีนี้ นักเรียนฟังบทความอันนี้นะ แล้วเรียนจะสะท้อนให้เห็นเลยว่าโอ้นี่เรานี่โชคดีนะไอ้ข้างนอกเนี่ยนักเรียนว่าอาตมา นักเรียนคงผ่านมาบ้างแล้วนะ ได้ข่าวนะอาตมาได้ข่าวจากครูมาเล่าให้อาตมาฟังว่า สอบเข้ามาเรียนที่เนี่ย ปีนี้เนี่ย ไม่ผ่านหลายคน อาตมาถามบอกเพราะอะไรถึงไม่ผ่านล่ะ ก็บอก ยังเขียนหนังสือไม่ถูกเลยเขียนภาษาไทยไม่ถูกอ่านหนังสือก็ยังไม่ออกโอ้โหจบป.4 แล้วยังมีเหรอ เขียนหนังสือไม่ได้อ่านหนังสือไม่ออกนี่หมดท่าแล้วนะ นักเรียนรู้ไหมสมัยอาตมาเนี่ยสมัยก่อนๆเนี่ย คนจบแค่ม.3 นะ เลยป.4 มาอีก3ชั้นเนี่ยม.1 ม.2 ม.3 เนี่ยเขาไปเป็นครูได้เลยนะ ไปสอนนักเรียนได้ วิชาเขาแข็งมากโอ้โหป.4 เนี่ยอย่างก็ คล่องปรือเลยแล้วเรื่องเขียนอ่านอะไรต่างๆ แต่เดี๋ยวนี้ป.4 เนี่ยไม่รู้หนังสือเนี่ยโอ้โหหมดท่าแล้ว นะมันตกต่ำถึงขนาดนั้น เลยสอบไม่ผ่าน นะ เพราะว่าถ้าป.4 ยังเขียนไม่ได้อ่านไม่ออกแล้วมันจะไปต่อยอดยังไงได้อะใช่ไหม มันจะก้าวไปไงออก เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องขยันหน่อยถ้าใครยังอ่อนในเรื่องของหนังสือเนี่ยนะ อาตมานึกไม่ถึงเลยโอ้โหป.4 นี่ยังเขียนหนังสือไม่ได้อ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่เป็นตัวเลย สะกดก็ไม่ถูกอะไรต่างๆ ก็เลยไม่ผ่านก็มีหลายคนอาตมาบอกโอ้โหวัย ขนาดนี้มันน่าจะคล่องแล้วนะเรื่องนี้เอาละทีนี้มาฟังเรื่องของบทความที่อาตมาจะมาอ่านนักเรียนให้นักเรียนฟังเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าการศึกษาทุกวันนี้มันตกต่ำนะไปเรียนข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวนี้ถึงบอก หางานทำยากเพราะคนไม่มีคุณภาพ นะจบออกมาแล้วเนี่ย นะตกงานว่างงานเยอะแยะเลยเป็นภาระกับพ่อแม่ไหนจะส่งให้เรียนเรียนจบนะจบบ้างไม่จบบ้าง เวลาทำงานสอบไม่ผ่านเข้างานไม่ได้เสียเงินยัดอีกนะต้องไปหาเส้นสายให้เข้างานได้อีกนะ ไหนจะต้องบวชบวชก็ต้องมาเสียเงินอีกนะบวชเสร็จเดี๋ยวแต่งงานก็ต้องมาหาเงินให้อีกโอ้โหลูกแต่ละคนนี่หมดเงินเขาบอกมีลูกคนหนึ่งจนไป10 ปีนะ นี่คือภาระของพ่อแม่ที่ต้อง ดูแลลูกจนกว่าจะตลอดรอดฝั่ง ทีนี้มาฟังดูว่า บทความที่เขาเขียนเนี่ยมาเห็นว่า ดีนะแล้วได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยจะให้นักเรียนฟัง ในครั้งนี้ดูนะเขาบอกว่ามีคนส่งบทความนี้มาให้ผม ผมในที่นี้ก็คือ เป็นนักข่าวอาวุโส นะ ชื่อกาแฟสดหรือกาแฟดำ นะสุทธิชัยหยุ่นบอกว่าเป็นบทวิเคราะห์ว่าอีกไม่ถึง20 ปีข้างหน้า นะ จะมีแนวโน้มว่าคนไทยเนี่ยจะโง่ลง เขมรพม่าแขกจีนฝรั่ง จะเข้ามายึดอาชีพคนไทยเกือบทั้งหมด คนไทยก็จะกลายเป็นขี้ข้า หรือลูกจ้างในที่สุดผมอ่านแล้วก็เชื่อว่ามีคนไทยที่เริ่มจะกลัวคำพยากรณ์นี้ ว่าจะเป็นจริง จึงขอให้ท่านทั้งหลายช่วยกันคิดหาทางป้องกัน ไม่ให้ความกลัวนี้เป็นความจริง นะเขาวิเคราะห์ว่ายังไงเขาบอกว่า 1 เด็กไทยสมัยนี้เนี่ยสนใจแต่โทรศัพท์ นะ สนใจแต่โทรศัพท์โทรศัพท์เดี๋ยวนี้มีอะไรสมาร์ทโฟน iPhone iPad ใช่ไหม ใช้ได้ทั้งโทรศัพท์ถ่ายรูปได้เล่นเฟซเล่นไลน์ได้ นะ เป็นเกี่ยวกับไอทีเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสื่อสารออนไลน์ไปหมดแล้วนะโอ้โหมันทันสมัยมันเร็วมากเล่นเกมก็ได้ด้วยเด็กไทยสมัยนี้จึงติดโทรศัพท์ เล่นไลน์กันทั้งวันทั้งคืนนะเล่นเกมกันทั้งวันทั้งคืน ไม่หลับ นะไม่หลับไม่นอนนอนก็ดึกแถมตื่นสายหนังสือไม่สนใจเรียน ตื่นก็ไม่ทันเรียนเลยกินข้าวไม่ทันพอสายหน่อย ก็หนีไปกินข้าวนะ ตอนเช้ากินไม่ทันนะไปเรียน เช้าเช้าหนีไปกินข้าวซะอีกละนะ ขาดเรียนชั่วโมงแรก นะ วิชาหนึ่ง รุ่งขึ้น ก็แบบเดิมอีกเป็นอย่างนี้ทุกวัน จนหมดทุกวิชา เมื่อเรียนไม่ทันไม่รู้เรื่อง ก็เบื่อนะพอเรียนไม่ทันไม่รู้เรื่องก็เบื่อ ก็ชวนกันหนีเรียน ไปตั้งแก๊งติดยามั่วเซ็ก เป็นอย่างนี้ นะ นักเรียนทุกวันนี้เป็นอย่างนี้ เรียนไม่ทันเพราะมัวแต่เล่นเกมเล่นเฟซเล่นไลน์ติดโทรศัพท์เป็นอย่างนี้เยอะมากนะ นี่คือสังคมในเรื่องการศึกษาทุกวันนี้เขาแก้กันไม่ได้นะ ทางรัฐบาลเองก็แก้ไม่ได้นะแต่พวกเราจะไม่เป็นอย่างนั้น พวกเรามาอยู่ในระบบอย่างนี้จะไม่ให้ปล่อยให้มาเล่น ไม่ให้มีมือถือด้วยนะนี่เป็นกฎอันหนึ่ง นะ พวกเราถึงอยู่รอด มีคนส่งไลน์มาให้อาตมา สมณะ มี วุฒิภาวะและที่จะ ใช้สื่อพวกนี้นะ ไม่ไปเละเทะทำไอ้สิ่งที่ไร้สาระอาตมามีทั้งไลน์มีทั้งเฟซมีทั้งอะไรเพื่อเอามาสื่อสาร ที่มาให้อ่านนักเรียนฟังนี่ก็มาจากไลน์ นะ สอง ครูเนี่ยก็สอนไปตามหน้าที่ นะ ลองไปเข้มงวดกับลูกหลานเขาสิ เดี๋ยวพ่อเสือแม่เสือก็มาถึงโรงเรียนนะผู้บริหารก็ต้องเกรงใจครูก็เลยต้องปล่อยไม่ยุ่งด้วยนะพอไปยุ่งกับเด็กๆมากๆเด็กไปฟ้องพ่อแม่พ่อแม่มันก็มาละลงเลงลงเลงนะ ครูก็ไม่กล้าไปยุ่งด้วยเด็กก็ได้ใจเพราะมีแบ็คก็คือพ่อแม่นะซึ่งพ่อแม่เนี่ยเป็นตัวรังแกเด็กนะ คือเข้าข้างเด็กอะนะไม่รู้เรื่องอะไรเข้าข้างเด็กลูกก็เลยเสีย เป็นอย่างนี้กันเยอะ นะสาม การวัดผล เด็กสอบตก นะ ก็หาทางยัดเยียดให้เด็กสอบผ่าน นะไม่งั้นจะเสียชื่อว่าครูสอนไม่เก่งนะ แถมถูกผู้ปกครองด่าอีก เนี่ยมันเป็นวิธี ทำลายเด็กโดยตรงเลยนะ กฎหมายใหม่ ก็เอื้อ นะ ไม่สามารถทำโทษเด็กได้เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ตีเด็กนะ ตีเด็กที่จะผิดกฎหมายแต่เด็กที่นี่ ครูตีได้นะ เพราะของเราเป็นเอกชนนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ไม่ได้อยู่ในระบบของรัฐบาลเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันถึงปกครองกันยาก จะเรียกเด็กมาสอบใหม่ มันก็ไม่มาเด็กก็ไม่มานะ ก็เลยใช้วิธีเอ้า เองเขาเอาคำตอบนี่ไปลอกเอานะแล้วก็มาสอบ อ้อนวอนสารพัดจนเด็กผ่านได้ก็โล่งอก ขนาดได้เกรด 1.8 ก็ให้ผ่านละ 1.8 มันกี่เปอร์เซ็นต์นะ 40% เองนะผ่านได้แล้ว นะ เกรดมันเกรด4เนี่ยถ้าไม่ถึง 1.5 ได้แค่ 1.5 นี่ให้ผ่านแล้วมันแย่แล้วนะ อย่างน้อยคุณจะต้องได้2หรือ 2.5 นะนี่ไงคือความรู้ของเด็ก ในขณะนี้โดยทั่วไป เด็กถึงต่ำตกต่ำเพราะดันกันขึ้นมานะอาศัยเส้นบ้างอะไรอาศัยบารมีพ่อแม่บ้างอะไรบ้าง 4ในเรื่องของการทำงานพอจบมาแล้วปุ๊บ ไปเข้างานนะไปเข้างานคนเก่งเนี่ยเข้างานไม่ค่อยได้หรอกถ้าไม่มีเส้นนะไม่มีเส้นไม่มีผู้ใหญ่ช่วย นะต้องมีเส้นถึงจะโอเค ต่อไปเราจะได้ปลัดกระทรวงได้อธิบดี คนที่ไม่มีความรู้ความสามารถ เพราะอาศัยเส้นเข้ามาบ้านเมืองมันถึงได้เละเทะขนาดเนี้ยโกงกัน ที่หายไว้วอดนะข้อต่อมาข้อ5เด็กสมัยนี้ทำอะไรไม่เป็น ไม่ยอมลำบากไม่อดทนต่อความลำบากสังเกตให้ดี ลูกๆเราเป็นอย่างนี้ไหม นะถ้าเป็นครูลูกศิษย์เราเป็นอย่างนี้ไหม นะไม่ขยันไม่อดทนนะ กลัวลำบาก นะ พอเข้าทำงานเจอระเบียบเจอวินัยพอไปทำงานเจอระเบียบเจอวินัยเข้านะเจองานหนักเข้าก็มาบ่นกับพ่อแม่ นะพ่อแม่ว่าไงรู้ไหม พ่อแม่ที่มีสตังค์มีอำนาจก็บอกว่า นะ อยู่ไม่ได้ก็อย่าไปทำมันเลย มาอยู่กับพ่อแม่นี่เลี้ยงเองนะเดี๋ยวพ่อแม่เลี้ยงเอง เสร็จแล้วพอมาอยู่กับพ่อแม่ไปมีครอบครัว นะไปเอาผัวเอาเมียก็มาเกาะพ่อแม่กินอีก พอพ่อแม่ตาย ก็รักษาสมบัติไว้ไม่ได้ ขายกินหมดเพราะตัวเองไม่ได้เคยลำบากไม่ได้เคยสร้างตัวมาใช่ไหม เกาะพ่อแม่กินพอพ่อแม่ตายก็ ขายสมบัตินะ หนักเข้าก็ หมด เพราะนั้นคนที่ร่ำรวยเนี่ยนะคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวไม่ได้ก็บอก generation ที่2กับ generation ที่3คนรุ่นที่2กับรุ่นที่3เนี่ย หมดละ บางคนนี่หมดตั้งแต่รุ่นที่2เลยแค่รุ่นลูกไม่ถึงรุ่นหลาน เพราะลูก มัน spoil อ่ะเราจะเห็นแขกพม่าเขมรและต่างชาติ เข้ามาค้าขายในเมืองไทยนี่มากขึ้น โลกยุคต่อไปนี้มันเป็นโลกแห่งการยุคเขาเรียกยุคแห่งการแข่งขันนะนักเรียน ใครอ่อนแอใครโง่ จะถูกเอาเปรียบ นะจะถูกเอาเปรียบ แล้วก็จะอยู่ในสังคมลำบาก เพราะนั้นนักเรียนตัวเล็กๆเนี่ย นักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะขยันเรียนเถอะนักเรียนจะอยู่รอดและอยู่ในสังคม อย่างดี แต่ถ้าใครขี้เกียจ แถมโง่อีกด้วยนะ ขี้เกียจแล้วแถมโง่นะคุณจะอยู่ในสังคมลำบาก จะถูกเขาเอาเปรียบนะ นอกจากเอาเปรียบแล้วดีดีจะถูกโกงถูกหลอกสารพัดเลย เพราะโลกทุกวันนี้มันคนมันมากขึ้น นะ คนฉลาดก็จะเอาเปรียบคนโง่เป็นอย่างนั้นเอง เพราะนักเรียนมาเรียนที่เนี่ยนักเรียนไม่โง่หรอกนะใจฉลาดแล้วรู้เท่าทันคน ยิ่งมาศึกษาธรรมะด้วย จะทำให้รู้เท่าคนที่รู้เท่าทันกิเลสเนี่ยมันจะรู้เท่าทันคน ได้ง่ายเพราะนั้นมาเรียนที่เรียนไม่โง่นะขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนให้ดีก็แล้วกันอย่าขี้เกียจนะ ให้ฟังการอบรมอะไรต่างๆให้ดี หายนะของสังคม ของเรื่องของการศึกษานะ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะ อาตมาจะขอจบด้วยนิทานสักเรื่องหนึ่งนะ สักเรื่องหนึ่งขอเวลาอีกนิดหนึ่งมันเป็นเรื่องของ ความสามัคคีในหมู่เพื่อนฝูงนะ การนักเรียนมาอยู่ที่เนี่ยนักเรียนให้มีความสามัคคีช่วยเหลือกันแล้วมันจะมีความสุข ถ้าลองได้แตกแยกทะเลาะเบาะแว้งกันไม่มีความสุขหรอกนักเรียน นะ อย่าไปสร้างศัตรู วิธี จะสมมติถ้าเรามีศัตรูเนี่ยนะ นักเรียนฟังนะอันนี้เป็นคติธรรมคำคมนะแต่มาเขียนไว้ในห้องน้ำเลยติดไว้จนจำแม่นเลย ก็บอกวิธีทำลายศัตรูที่ดีที่สุด ทำยังไงรู้ไหม ต้องทำศัตรูให้เป็นมิตร จำไว้นะวิธีทำลายศัตรูให้ดีที่สุดก็คือต้องหาวิธีทำศัตรูให้เป็นมิตร นะ อย่าไปสร้างศัตรู นะ อีกข้อหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าทำเป็นไม่รู้ ศัตรูจะเป็นมิตรทำเป็นไม่รู้ซะบ้างนะ ศัตรูจะมาเป็นมิตรทำเป็นใจเย็นๆอดทนซะบ้างนะ เดี๋ยวศัตรูก็จะมาเป็นมิตรเอง เพราะฉะนั้นอย่าไปเกิดความแตกแยกเกิดความแตกสามัคคีมันจะอยู่ไม่เป็นผาสุกเหมือนเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่เป็นชาดกในหนังสือของชาดกทันยุคเล่มหนึ่งของท่านนวพุทธนะท่านสิริเตโชนะท่านเล่าในหนังสือเนี่ยคือ เหตุก็คือ มีสงฆ์เนี่ยมาคุยกันนะคุยกันในสมัยพุทธกาลนะ ก็เราเอ๊ะเทวทัตเนี่ยนะ ทำไมชอบปองร้ายลอบปลงพระชนพระพุทธเจ้ามา ตลอดเลย พระเทวทัตนี่จองล้างจองผลาญพระพุทธเจ้าแกล้งพระพุทธเจ้ามาตั้งแต่เป็นเจ้าชายนะ เป็นเจ้าชายสิทธัตถะเพราะเป็นพระญาติกันนะ ไม่ใช่พระญาติตัวตืดพระญาติเส้นได้นะ อันมาเคยดูหนังประวัติพุทธประวัติ แม้มาบวชเทวทัตก็มาบวชตามนะ มาบวชตามมาแกล้งพระพุทธเจ้าอยู่แหละนะ แกล้งถึงขนาดไป คบคิดกับพระเจ้าชาติศัตรูจ้างนายขมังธนูไอ้นายขมังธนูมายิงนะ ไปหาช้าง ที่เมามันตกมันแล้วให้กินเหล้าเมา เพื่อที่จะมาเหยียบ พระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย นะช้างนาราคิลิงนะ อะไรต่างๆแกล้งถึงขนาดนั้นนะ แต่ด้วยพระเมตตาและพระบารมีของพระพุทธเจ้า ก็ไม่สามารถทำอะไรได้นายขมังธนูในที่สุดก็วางธนู นะ กลายมาเป็นศรัทธาช้างนาคาคิลิง พอเห็นพระพุทธเจ้าก็กลายเป็นช้างดีไปเลย ไม่เมามันไม่กล้ามาทำร้ายพระพุทธเจ้า นี่ด้วยพระบารมีด้วยพระเมตตา พระอานนท์ขนาดโอ้โหกลัวนะ วิ่งเข้าไปขวางพระเจ้าบอกถอยไปอานนท์ <laughs> นะช้างไม่ทำอะไรตถาคตได้หรอก นะ อันนี้เป็นต้น พระเทวทัตถึงกับกลิ้งหินลงมาเพื่อที่ให้ทับพระพุทธเจ้า หินก็ไปสะดุด นะจนกระเด็นมีสะเก็ดกระเด็นมาถูกพระบาท นะเขาเรียกโลหิตจุตุปบาท นะทำให้พระบาทห่อเลือดอ่ะ นี่แหละเป็นอนันตริยกรรมข้อหนึ่งในที่สุดพระเทวทัตถูกธรณีสูบ ใครเคยได้ยินประวัตินี้ไหม นะนักเรียนจะได้ฟังไม่ต้องห่วงอ่ะนะมีเรื่องเล่าเหล่านี้เยอะแยะนะ นี้พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่า ไม่แต่ชาติ ปัจจุบันนี้หรอกนะสาวกทั้งหลาย สงฆ์ทั้งหลายเป็นมาตั้งแต่อดีตชาตินานมาแล้ว พระพุทธเจ้าก็เลยระลึกชาติให้ฟังว่า เหตุที่พระเทวทัต มาคอยปลงพระชนคอยกลั่นแกล้งตถาคตเนี่ย เพราะเรื่องเคยมีมาแล้วเมื่อชาติปางก่อน พระพุทธเจ้าท่านก็เลยมาเล่าเป็นชาดกนะคือพระพุทธเจ้านี่ท่านระลึกชาติได้โอ้โหเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านชาตินะ จนไม่มีสิ้นสุดเลย พระพุทธเจ้าท่านก็เลยเล่า ชาดกในกาลครั้งหนึ่งให้ฟังว่า กาลครั้งหนึ่ง มีสัตว์อยู่3ชนิด นะ มีสัตว์อยู่3ชนิดเป็นเพื่อนกัน มีกวาง มีนกชนิดหนึ่งเรียกนกกระเต็นนะนกกระเต็นชื่อเป็นภาษาบาลีแต่มา เรียกยากเอาเป็นชื่อว่านกกระเต็นกันแล้วกันนะ สามเต่า สัตว์3ชนิดที่เป็นเพื่อนรักกันมากเลยอยู่ที่ในป่า มีหนองน้ำนะ ก็รักใคร่ช่วยเหลือกันมาตลอด นะ มีอยู่วันหนึ่งมีนายพรานก็เห็นรอยเท้ากวางก็ดีใจเพราะในพรานเนี่ยมันก็จะอยากจะได้กวางใช่ไหม ก็มาทำบ่วงนะบ่วง กวางก็เลยมาติดบ่วง นะ ดิ้นเท่าไหร่ก็ไม่หลุด ร้องให้เพื่อน3ตัวได้ยินก็มาช่วยนะ นกกระเต็นได้ยินก็ ไปบอกเต่า บอกโอ้เพื่อนกวางของเราถูกบ่วงของนายพราน ดิ้นไม่หลุดเดี๋ยวนายพรานมาก็จะต้องมาจับกวางไป นะ ก็หาทางช่วย เต่าก็เลยรีบมา กัดไอ้เชือกหนังอ่ะนะ กัดเท่าไหร่ก็ไม่ขาดนกก็เลยไม่ได้ท่าแล้วเดี๋ยวนายพรานมานะเก่าตัดมันเป็นเชือกหนังใช่ไหม กัดจนปากนี่เป็นแผล ฟันก็จะหลุดหมดแล้วนะก็ยังไม่ขาดเลยทำไงดีนกกระเต็นก็เลยรีบบินไปที่บ้านในพรานนะ หาทางพอนายพรานออกทางประตูปุ๊บ นกกระเต็นก็บินมาจิกตี นายพรานก็ โมโหไม่รู้จะทำไงเพราะนกบินได้ไหมจะยิงก็ยิงยากนะก็ถือว่าเอ๊ะสงสัยจะเป็นโชคไม่ดีลางไม่ดีแล้วมั้ง นะก็เลยยังไม่ออกไปป่ากลับเข้าไปนอนตื่นนะตื่นขึ้นมา เอาใหม่ ออกทางประตูหน้าลางไม่ดีออกประตูหลังดีกว่า ออกประตูหลังนกกระเต็นก็มาอีกแหละมาบินจิกตีอีกนะ ก็เลยว่าสงสัยจะลางไม่ดีเอากลับไปนอนใหม่ก็เลยมาช้ากว่าจะมาที่กวางได้ เต่าก็กัดจนเชือกจะขาดก็ไม่ขาดทำไง นกกระเต็นบอกหมดทางแล้วพรานกำลังเดินทางมาแล้ว นะ ในที่สุดกวางก็เลยต้อง กัดเชือกด้วยปากของตัวเองเลยนะแล้วก็ดิ้นสุดท้ายในที่สุดก็หลุดจากเชือกไป ก็วิ่งหนีไป นะ ในพรานมาถึงไม่เห็นกวาง ก็เห็นเต่านะเห็นเต่าโอ้เต่าตัวนี้เองมากัดเชือก นะให้กวางหลุดไปได้ จับกวางไม่ได้เลยจับเต่าใส่ถุงไว้แขวนไว้ที่ กิ่งไม้นะแขวนไว้ที่กิ่งไม้เสร็จ ก็ไปเดินหากวางต่อตามรอยกวางไป นะกวางตัวนี้เป็นกวางโพธิสัตว์ด้วยกวางฉลาดนะ ก็หาทางหลอกล่อในพรานไป นะทำรอยเท้าปลอมคือทำไปถอยหลังเดินน่ะ นะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น จนพรานงงอ่ะเดินไปคนละทิศคนละทางในที่สุดกวางก็เลยอ้อมมาช่วยเต่า นะช่วยเต่าด้วยการเอาเขาเนี่ยนะ เอาถุงที่ใส่เต่าเนี่ยออกมาแล้วก็เอาปากกัดถุงขาดเอาเขา ทำให้ถุงมันขาดเต่าก็เลยหลุดออกมาจาก กระสอบจากถุงนั้น นะ มุดน้ำในหนองน้ำหลบหนีไปได้นายพรานก็เลยไม่ได้ทั้งเต่าไม่ได้ทั้งกวาง นะ นี่คือเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านเล่าให้ฟังว่าในสมัยก่อนนานมาแล้วก็เป็นมาอย่างเงี้ย นักเรียนลองเดาซิว่า นายพรานเนี่ยต่อมาได้มาเกิดเป็นอะไร ฮะ นายพราน ที่ จะไปยิงกวางไปฆ่ากวางต่อมาก็ได้มาเกิดเป็นพระเทวทัตไง นะส่วนกวาง นะกวางต่อมาเกิดมาเป็นอะไร ดังๆสิ เก่งมากตบมือให้เพื่อนหน่อย กวางนี่คือพระพุทธเจ้านะ นกกระเต็นนกกระเต็น ต่อมาได้เกิดเป็นอะไร ใครรู้บ้างทายไม่ได้ ไม่เสียเวลา นกกระเต็นต่อมาก็เกิดมาเป็นพระสารีบุตร นะพระสารีบุตรเนี่ยมันมีความเกี่ยวพันกันมาหลายชาตินะ ในแต่ละชาติเนี่ยมีความเกี่ยวพัน จึงได้มาเป็นอัครสาวกนะ เบื้องขวา สารีบุตรเป็นอัครสาวกเบื้องขวา ส่วนเต่าล่ะ ใคร เมื่อมีอัครสาวกเบื้องขวาและอัครสาวกเบื้องซ้ายคือ พระอะไร พระโมคคัลลานะ นะเต่านี่ก็คือพระโมคคัลลานะ เต่านี่สายเจโตเหมือนเต่านะนกนี่เหมือนสายปัญญาอะไรเงี้ยนะอันนี้เป็นเรื่องลึกซึ้งเดี๋ยวค่อยๆเรียนไป นี่คือเรื่องเล่าถึงความสามัคคีไหม สัตว์สามตัวรักกันในที่สุดก็เลยรอดทั้งสามตัวเลย แต่ถ้าลองไม่สามัคคีไม่ช่วยเหลือกันรอดไหมนักเรียน ไม่รอดนะเพราะนั้นเป็นเพื่อนกันมาอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องรักใคร่กันคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ มันจะได้เกิดความเป็นอยู่อย่างผาสุก นะเหตุเพราะความสามัคคีอย่าให้แตกแยกอย่าให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน นะให้รักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง เหมือนเพื่อนพ้องพี่น้องนะกันนะ เอาเราวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาแล้วนะ ต้องขอขอบใจนักเรียนมากเลยนะที่นักเรียนตั้งใจฟังกันดีไม่คุยไม่เล่นกันเลยนะ โอ้โหวันนี้นิมิตหมายที่ดีมาก เดี๋ยวก่อนฉันมาพบกันอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะเล่าเรื่องสนุกสนุกให้ฟังหลายเรื่องนะสำหรับวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาแล้วนะก็ขอยุติการแสดงธรรมนะธรรมวัดเช้าสำหรับวันนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้นะอ้าวเจริญธรรมทุกๆคน สาธุนะ
โรงเรียนสัมมาสิกขา ประถมอโศกเรามาภาคเพียรเรียนรู้ ปลุกสำ กศีลธรรมน้อมนำใจสู่ ที่เป็นครูปรับปรุงมุ่งทำกรรมดี รวมใจล้อมเป็นหนึ่งเดียว เราพ้องยึดเหนี่ยวรักมันและสามัคคี ให้อภัยซึ่งในน้ำใจน้องพี่ เปี่ยมไมตรีต่างมีสัมพันธ์พึ่งพา ดีก่อนแก่งเคร่งศีลขัน ขยันงานเบิกบานใจใฝ่ศึกษา จัญญางามเพียบพร้อมอ่อนน้อมจริงใจเมตตา มั่นคงศรัทธา พระธรรมนำสุขอุดม คุณครูนักธรรมนำหนุน มวลมิตรอบอุ่นนาวาแห่งบุญนิยม จุดมุ่งหมายเราคือรับใช้สังคม ฝึกอบรมตนเองให้เป็นคนดี โรงเรียนสัมมาสิกขา ปฐมอโศกเรามาพักเพียรเรียนรู้ ปลุกสำนึก